สวัสดีจ้าทุกคน Hello everyone นี่นะคะเพื่อนๆวันนี้หนิงก็พามาชมบรรยากาศสวยๆนะคะ นี่ บรรยากาศนี้ก็คือ เดือนกุมภาพันธ์แล้ว ฟินแลนด์ก็จะมีแดดออกเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งแดดออกก็จะหนาวหนาวมากเนาะ วันนี้ก็ติดลบยี่สิบเกือบยี่สิบนะคะเพื่อนๆนี่เนาะ ต้นไม้ก็จะเป็นสีขาวไปเบิดจ้ะพี่น้องนี่ ต้นไม้ก็จะเป็นสีขาวไปหมดเลยข้างหลังหนิงเนาะนี่จ้ะ นี่ ซึ่งจะเป็นบรรยากาศที่สวยมากแบบอือหือแบบสวยน่ะเนาะ นี่จ้ะ ก็ ก็แดดออกเนาะเป็นบรรยากาศที่สวยนะคะเพื่อนๆนี่เนาะ ต้นไม้ก็จะ ขาวไปเบิดจ้ะพี่น้อง สวย เดี๋ยวหนิงพาชมเนาะเบิ่งควันออกจากปาก หนาว เนาะ เวลาเราหายใจควันก็จะออกจากปากเนาะ นี่จ้ะเดี๋ยวหนิงพาไปชมเนาะนี่จ้าไปกันเลยจ้า นี่เนาะพระอาทิตย์ออกจ้ะพี่น้องพระอาทิตย์ โอ้นานๆเห็นพระอาทิตย์ที เห็นแดดว่าแม่นเห็นทองคำ นี่จ้ะพี่น้องต้นไม้ก็จะขาวไปเบิดจ้ะนี่ สวยเนาะนี่ ต้นไม้มันจะออกแบบว่าขาว เป็นสีขาวไปเบิด มันจะอันนั้นถือหิมะคุ้มเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งจ้ะยังมีหิมะตกอยู่เลย เบิ่งจ้ะ หิมะตกปล่อยๆนะคะนี่ นี่จ้ะ หิมะตกกระทบแสงแดดงามขึ้นอย่างนี้นี่จ้ะพี่น้อง นี่เนาะ ก็จะเป็นบรรยากาศที่หนาวนะ หนาวเด้อจ้ะพี่น้องเด้อบรรยากาศแบบนี้จะเป็นบรรยากาศที่หนาว นี่จ้ะหนิงก็จะพาชมเนาะ เบิ่ง เบิ่งต้นนี้พี่น้องเบ้ย งามงามอีหยังขนาดนี้ งามโพดโพ นี่จ้ะพี่น้องบ่แม่นว่าเวอร์เด้อหนิงบ่ได้เว้าเวอร์เลยมันงามอีหลีจ้ะเบิ่งจ้ะ นี่เนาะ งามงามค่ะงามแน่ นี่เนาะ เดี๋ยวหนิงพาชมไปเรื่อยๆเนาะนี่จ้ะ ต้นไม้ต้นนี้เดี๋ยวหนิงซูมเบิ่ง เบิ่งจ้ะพี่น้อง ซูมให้ดูใกล้ๆเนาะนี่ เบิ่งจ้ะว่าอันนั้น ว่ามันงามส่ำไหนจ้ะพี่น้องเบิ่งจ้ะ นี่เนาะ มันก็จะเป็นแบบว่า อันนี้จ้ะ เนาะ มันอันนั้นมันแข็ง มันอันนั้นถือหิมะปกคลุมนี่จ้ะ นี่งาม นี่เนาะซูมให้ดูจ้ะนี่ นิงกับผ้ายางเหล่น นี่เนาะ สวย สวยมากขอบอก ต้นไม้ต้นไม้สีขาวไปหมด สวยมากหนาวมากนะคะ นี่ ว้าว ถนนคนเดิน นี่นะคะเพื่อนๆนี่เนาะหนิงพามาเมือง โลกใบนี้สีขาวนะคะเพื่อนๆ เราเชื่อในสิ่งที่เราเห็นเนาะ นี่ นี่จ้ะ ขาวไปหมด สวยมาก ใบไม้ก็ขาว นี่เนาะ บ่แม่นใบไม้พี่น้อง กิ่งไม้ ใบไม้มันร่วงเบิดจ้ะ นี่ สวย โอ้ พระอาทิตย์ เดี๋ยวพระอาทิตย์ก็ตกแล้วจ้ะ ขาวสวยไปเบิดจ้ะพี่น้อง ดู ดูสี นี่คือต้นไม้ ว้าว สวยมาก นี่เบิ่งจ้ะ ต้นไม้มันเป็นสีขาวเด้อพี่น้องเด้อ ถึกแดด มันก็จะงามจ้ะ ป๊าดเบิ่งจ้ะพี่น้อง โอ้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 นี่นี่ข้างนี่นะมันบ่งามปานใด เดี๋ยวหนิงพาไปถ่ายทั้งพุ่น ทั้งพุ่นมาพี่น้อง มันสิสะท้อนแสงแดดเนาะ เบิ่งจ้ะ ต้นไม้นี่มันขาวไปเบิดเลยเด้นี่ มันหนาวเนาะพี่น้องเนาะ นี่ บ้านหนิงก็จะหนาวประมาณนี้เนาะ นี่จ้ะ ความหนาว ความหนาวรังสรรค์ให้ทุกอย่างสวยนะคะ นี่ เบิ่งต้นไม้ โอ้ยพี่น้อง งามงามงาม หิมะตกไปปล่อยน้ำเด้อ นี่จ้ะ มันต้องถ่ายวิดีโอย้อนหลังกลับมาพี่น้อง มันจังสิงาม นี่จ้ะ ขาวไปเบิด ต้องถ่ายย้อนแสงลงมาเนาะ โอ้ยสวย สวยอะไรเบอร์นี้ นี่เนาะ เบิ่งหิมะตกไปปล่อย เป็นวันที่สวยมาก Beautiful day เบิ่งจ้ะพี่น้อง หนิงสะออนสะออนธรรมชาติอยู่นี่ สะออนมาก อันนี้คือทางเดิน ทางเดินแบบว่าชิลๆนะคะนี่ ธรรมชาติบ้านเขาเนาะ สวย เบิ่งเดี๋ยวพาเบิ่ง นี่จ้ะ แสงแดด เบิ่งต้นไม้ต้นนี้ โอ้ อัศจรรย์ มันขาวเด้อพี่น้องเด้อ มันขาวไปเบิด ต้นไม้มันขาว เป็นสีขาว นี่แหละจ้ะมันก็จะเป็น สีขาวไปในทาง นี่เนาะจ้ะพี่น้อง โอ้ บรรยากาศแบบว่าสวยมากเนาะนี่ นี่ก็จะเป็นทางเดินเนาะนี่ ดูจ้า สวยสวยมากเนาะนี่ ต้นไม้ ต้นไม้เหรอเนี่ยเนาะ สวยสุดๆอือหือ วันแดดออกนะคะเพื่อนๆลันล้าจ้ะ ก็จะลันล้าประมาณนี้นะคะอืม นี่จ้าสวยๆเนาะ สวยมากเกินคำบรรยาย ว้าว ยางเท่านี่ล่ะ เมืองต้นนี่โอ้ย อัศจรรย์มาก นี่ เมืองจ้ะ ว้าว สวย สวยมาก ว้าวหิมะกระตกน้อยๆจ้ะพี่น้อง นี่ก็คือทางเดิน ทางเดินเล่นในหมู่บ้านเนาะนี่ ออกมาย่างเล่นออกกำลังกายจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ มันสวยมันสวยมากเนาะ นี่จ้ะ สวย สวยสุดๆเนาะ ว้าว ซูมให้ดูใกล้ๆเนาะนี่ เบิ่งจ้ะว่าอันนั้น ว่ามันงามส่ำไหนจ้ะพี่น้องเบิ่งจ้ะ นี่เนาะ มันก็จะเป็นแบบว่า อันนี้จ้ะ เนาะ มันอันนั้นมันแข็ง มันอันนั้นถือหิมะปกคลุมนี่จ้ะ นี่งาม นี่เนาะซูมให้ดูจ้ะนี่ นิ่งกับผ้ายางเล่น จ้ะ เดินเล่นรอบๆบ้านเนาะนี่จ้ะ บรรยากาศสวยๆนี่ โอ้ยต้นไม้ขาวไปเบิดพี่น้องงามหลาย นี่จ้ะ ซึ่งบรรยากาศแบบนี้มัน อันนี้เนาะ มันฟิน เนาะ นี่จ้ะ งาม มันต้องติดลบคักๆอีหลีเด้อพี่น้องเด้อมันจังค่อยสิสิงามได้ขนาดนี้เนาะ มันต้องติดลบยี่สิบ ประมาณนี้จ้ะ มันต้องติดลบคักๆแล้วก็ มันจะมีแบบว่า อันของสภาพอากาศเนาะหนิงก็บอกว่าถือคือกัน คือว่า อัน กลางคืนมามันจะมีหมอกมีหยังจังซี่เนาะจ้ะพี่น้องแล้วบัดนี้เหมือนมันจะมีน้ำมีไอน้ำอย่างนี้เนาะ แล้วมันก็จะเกาะตามต้นไม้ แล้วพอ พอหนาวคักๆนะพี่น้องมันก็แข็ง แข็ง แข็งแล้วบัดนี้มันก็จะเป็นไอน้ำเป็น เป็นน้ำแข็งนะจ๊ะ เกาะในต้นไม้ไปเลยเนาะ เนาะ โอ้สวย สวยไปทุกที่ เนาะ พายางเบิ่งต้นไม้ งาม บรรยากาศงามค่ะพี่น้อง นี่เนาะ หิมะบ้านนิ้งกะ หนาประมาณนี้เนาะ แต่ว่าดีอยู่บ้านนิ้งนะ ฟินแลนด์นะ หิมะมันตกทุกปี การจัดการหิมะเขาจัดการได้เนาะ ในถนนในหยังจั่งซี้ หิมะตกปึ๊บจังซี้ เขาก็จะมาเกณฑ์หิมะให้เลยพี่น้อง ตีสามตีสี่ตีสองเขามาเกณฑ์หิมะให้เลย ยามคนไปเฮ็ดงานยามหยังก็สิได้ย่างง่ายๆจ้ะพี่น้อง คือฟินแลนด์เขา เป็นเมืองหิมะเนาะเขาจัดการหิมะได้ดีจ้ะพี่น้อง แล้วรถก็ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนล้อรถหน้าหนาว บ่เปลี่ยนรถล้อ บ่เปลี่ยนล้อรถหน้าหนาวนี่แล่นบ่ได้เลย ผิดกฎหมายนะคะเพื่อนๆนี่เนาะ ก็ นี่จ้ะ เบิ่ง เฮ้ย สวย สวยมาก สวยมากถึงมากที่สุด สวยมากก็ไก่ล้านตัว นี่เนาะ จ้า สวยจริงสวยจัง บอกเลย ว่าสวย นี่เนาะ ข้างนี้มันบ่อันนั้นพี่น้อง นี่มันต้องเบิ่งข้างนี่ นี่ สะท้อนแสงแดดนี่เอ้ย คักหลาย ความงาม อัศจรรย์ อัศจรรย์เมืองฟิน นี่จ้ะ งาม งามอีหลีเนาะ สวยมากนะคะ นี่ โอ้ย สวยสวยสวย หนาวก็หนาว สวยก็สวยนะคะเพื่อนๆ ต้องใส่เสื้อผ้าแบบว่าให้ถืออากาศเด้อพี่น้องเด้อ นี่นี่ แล้วมันก็จะไม่หนาวเนาะนี่จ้า งามคัก